มีความจริงหนึ่งที่ในที่สุดแล้วทุกคนจะต้องเผชิญ วัยชราไม่ได้มาพร้อมการเตือนล่วงหน้า และเมื่อมันมาถึง เราถึงได้รู้ว่าการมีสุขภาพดี คือสิ่งมีค่าที่สุด แต่กระนั้น ความสัมพันธ์ที่อบอุ่นและการได้รับความรักอย่างจริงใจก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตยังคงมีความหมาย ในช่วงที่คุณยังแข็งแรง คุณเป็นเสาหลักของครอบครัว เป็นคนที่แบกรับทุกเรื่อง ตั้งแต่เรื่องอาหารการกินของลูก เรื่องนอนหลับ เรื่องเงินทอง ไปจนถึงอาการไอเพียงเล็กน้อยของลูกคนหนึ่ง ทุกอย่างคุณใส่ใจหมด จนวันหนึ่งร่างกายเริ่มอ่อนแรง ดวงตาเริ่มพร่ามัว และคุณไม่สามารถทำสิ่งที่เคยทำได้อย่างง่ายดายอีกต่อไป คุณนอนอยู่บนเตียงอย่างเงียบงัน และสิ่งที่คุณเฝ้ารอ ไม่ใช่ยา ไม่ใช่ปาฏิหาริย์ แต่เป็นใครสักคนที่เปิดประตูเข้ามา นั่งลงข้างๆจับมือคุณเบาๆ และพูดเพียงว่า พ่อครับ แม่ครับ ไม่ต้องกังวลนะ ลูกอยู่ตรงนี้แล้ว แต่เมื่อคุณรอไปเรื่อยๆ คุณเริ่มเข้าใจว่า บางสิ่งไม่เป็นเหมือนที่คุณเคยคิด ลูกยังรักคุณ แต่อาจรักในแบบที่เขาถนัด ไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ พวกเขายุ่ง พวกเขารีบ พวกเขาอยู่ห่างไกล บางครั้งการแสดงออกของเขา ก็แค่สายโทรศัพท์สั้นๆ การมาเยือนเพียงไม่กี่นาที หรือที่แย่กว่านั้นคือความเงียบที่กินเวลานาน และในขณะที่คุณนอนอยู่แบบนั้น คุณเริ่มได้ตระหนักถึงความจริงสี่ข้อที่แม้จะเจ็บปวด แต่กลับปลุกให้คุณตื่นรู้ ความจริงที่ไม่ใช่เพื่อกล่าวโทษใคร แต่เพื่อให้คุณและทุกคนหันกลับมามอง และเข้าใจชีวิตวัยชราให้ชัดเจนขึ้น เพื่อจะได้อยู่ให้ถูก อยู่ให้เต็ม และอยู่ให้ดีขึ้นในทุกวัน คุณจะได้รู้ว่า ความจริงข้อหนึ่งคือ ลูกๆรักคุณในแบบของเขา ไม่ใช่ในแบบที่คุณหวัง เมื่อคุณยังแข็งแรง คุณเคยเชื่อว่าในวันที่คุณแก่เฒ่า ลูกจะดูแลคุณ เหมือนที่คุณเคยดูแลพวกเขาเมื่อยังเล็ก ความเชื่อเหล่านั้นเหมือนต้นไม้ที่คุณค่อยๆรดน้ำด้วยความหวังและความเสียสละตลอดชีวิต แต่เมื่อวัยชรามาเยือน คุณเริ่มนั่งมากขึ้น พูดน้อยลง ฟังมากขึ้น และเงียบมากขึ้น คุณเริ่มเห็นว่าต้นไม้นั้นไม่ออกผลเหมือนที่คุณหวังไว้ คุณอาจแค่อยากได้บทสนทนาธรรมดา เสียงเรียก พ่อครับ แม่ครับ จากหน้าประตู อาหารเย็นที่ลูกมานั่งกินด้วยกัน โดยไม่รีบ ไม่หยิบมือถือขึ้นมา และไม่หันไปดูนาฬิกาทุกห้านาที คุณไม่ได้ต้องการเงิน ไม่ได้ต้องการของมีค่า สิ่งที่คุณต้องการคือการมีตัวตนในชีวิตของลูก การได้รับฟัง การได้รับความห่วงใยจากใจจริง แต่สิ่งที่คุณได้รับกลับเป็นการมาเยือนที่สั้นเกินไป คำถามที่พูดผ่านๆเช่น พ่อทานยาไหม แม่กินข้าวได้หรือเปล่า และหลังจากนั้นคือเสียงเครื่องยนต์ที่ออกไป เสียงประตูปิดลง และความเงียบที่ตามมาอีกรอบ ลูกบางคนแทนการมาด้วยตัวเอง กลับโอนเงินมาให้ ส่งข้อความว่า ใช้เงินได้ตามสบายเลยนะพ่อแม่ มีอะไรก็โทรมา พวกเขายังคิดว่าพวกเขารักคุณ พวกเขาเชื่อว่าตนเองทำหน้าที่ลูกได้ดี เพราะส่งเงินให้ทุกเดือน จ้างคนดูแลให้ และมีตารางแวะมาเยี่ยมเป็นครั้งคราว แต่คุณเท่านั้นที่รู้ว่าคุณไม่ได้รับการปฏิบัติในฐานะ พ่อแม่ อีกต่อไป แต่เหมือนคนแก่ที่ได้รับเงินเลี้ยงดู จากที่คุณเคยเป็นทุกอย่างในชีวิตลูก กลับกลายเป็นเพียงผู้รับการจัดการที่ถูกวางแผนมาแล้ว และที่เจ็บปวดยิ่งกว่านั้นคือ คุณไม่สามารถโทษพวกเขาได้ เพราะลูกๆก็มีชีวิตของตนเอง มีงาน มีครอบครัว พวกเขายังรักคุณอยู่ เพียงแต่รักแบบของพวกเขา แบบที่บางครั้งเหมือนเป็นแค่หน้าที่ การมาเยี่ยมที่ไร้หัวใจ การกอดที่แค่สัมผัส แล้วรีบเดินจากไป ความรักที่ขาดการเข้าใจ ขาดความอบอุ่น และขาดการมีอยู่จริง คุณเริ่มถามตัวเองว่า หรือว่าความรักในครอบครัวจะถูกแปรเปลี่ยนเป็นภาระหน้าที่ หรือความผูกพันจะกลายเป็นบริการที่แค่จ่ายเงินแล้วจบ และเมื่อคุณนอนนิ่งอยู่แบบนั้น คุณได้เข้าใจว่าความรักไม่ใช่เพียงแค่มีหรือไม่มี แต่คือการมีให้ถูกวิธี หรือไม่ คุณเคยรักลูกด้วยการกระทำที่ชัดเจน การตื่นขึ้นกลางดึก เพราะได้ยินเสียงไอของลูก การเก็บเงินส่งเสียให้เรียน การปรุงอาหารให้แน่ใจว่าลูกจะไม่หิว แต่เมื่อลูกโตขึ้น พวกเขากลับรักคุณในแบบที่สะดวกกับพวกเขา เงินตารางเวลา การจัดการ ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่รักคุณ แต่เพราะพวกเขาไม่เข้าใจว่าคุณต้องการอะไร คุณต้องการใครสักคนมานั่งฟังคุณพูด ไม่ใช่คนที่แค่เตือนให้คุณกินยาเหมือนเป็นหน้าที่ คุณต้องการอ้อมกอดที่อบอุ่น ไม่ใช่การแตะไหล่แบบรีบๆ คุณต้องการเสียงหัวเราะบนโต๊ะอาหาร สายตาที่มองมาด้วยความห่วงใย คำถามที่มาจากหัวใจ ไม่ใช่แค่ใบแจ้งหนี้ที่ถูกชำระแล้ว ความรักไม่ใช่แค่ทำอะไรให้ แต่คือทำสิ่งที่อีกฝ่ายต้องการ ในเวลาที่เขาต้องการมากที่สุด และในวัยชรา สิ่งที่คุณต้องการอาจมีเพียงลูกคนหนึ่งที่เดินเข้ามา ไม่รีบ ไม่วุ่นวาย แค่นั่งข้างคุณสักพัก จับมือคุณแล้วพูดเบาๆ พ่อครับ แม่ครับ หนูคิดถึงนะ แค่นั้นเอง แต่น่าเสียดาย ที่สิ่งเรียบง่ายที่สุด กลับกลายเป็นสิ่งที่หายากที่สุดในชีวิตของคนชรา หากคุณยังนั่งฟัง หรืออ่านข้อความนี้อยู่ โปรดเชื่อเถอะว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยวในความรู้สึกนี้ ยังมีพ่อแม่อีกมากมายที่เหมือนคุณกำลังเฝ้ารอเพียงอย่างเดียว คือการได้ถูกรักในแบบที่พวกเขาต้องการ เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าร่างกายไม่เหมือนเดิม ขาแทบไม่เหลือแรงให้ก้าว ดวงตาพร่าเหมือนม่านหมอก และคุณไม่สามารถทำสิ่งที่เคยถือว่า ธรรมดาได้อีกต่อไป นั่นคือช่วงเวลาที่ชีวิตส่งสัญญาณเตือนให้คุณหยุด และเริ่มหันมาฟังเสียงของหัวใจตัวเอง ในวัยหนุ่มสาว คุณเป็นคนที่แข็งแรง เป็นผู้ให้ เป็นผู้แบกรับ คุณตื่นมากลางดึกเพราะเสียงไอของลูก คุณเตรียมข้าวเช้าให้ครอบครัว คุณใช้เงินเก็บเพื่อส่งเสียให้ลูกเรียน และคุณบอกตัวเองว่านี่คือความหมายของชีวิต แต่เมื่อถึงวันที่คุณนอนนิ่งอยู่บนเตียง และมองย้อนกลับ คุณจะเข้าใจว่าสิ่งที่คุณเคยคิดว่าเป็นคุณค่า กลายเป็นเบื้องหลังของความรู้สึกว่างเปล่า เพราะเมื่อคุณไม่สามารถให้ใครได้เหมือนเดิม ก็เกิดคำถามในใจว่า ฉันยังมีค่าอยู่ไหม และใครอยู่ข้างฉันจริงๆ ช่วงเวลานั้นคือการทดสอบครั้งสุดท้ายของความผูกพัน เป็นบททดสอบที่ไม่มีการเตือนล่วงหน้า และคุณไม่สามารถหลีกหนีได้ คุณอาจคิดว่าเมื่อคุณแก่ตัวลง ลูกๆจะกลับมาหาคุณอย่างสม่ำเสมอ แต่คุณลืมคิดว่าช่วงชีวิตวัยแก่เป็นช่วงที่คุณต้องหัดรักตัวเอง ก่อนที่จะรอให้ใครมารักคุณด้วย เมื่อคุณได้เรียนรู้ที่จะหันมาดูแลตัวเอง คุณไม่จำเป็นต้องรอให้ใครถือมือ คุณเข้าสู่บททดสอบนั้นเพียงลำพัง คุณสามารถเดินเข้าไปในชีวิตของตัวเอง อย่างมั่นคงด้วยความเข้าใจว่า ฉันยังมีค่า แม้จะไม่สามารถทำสิ่งเดิมๆได้อีก การรักตัวเองในวัยนี้หมายถึงการยอมรับว่า สภาพร่างกายอาจเปลี่ยน แต่จิตใจยังสามารถเข้มแข็งได้ คุณหันมาสนใจเสียงหัวใจมากขึ้น แทนที่จะแค่รอว่าใครจะโทรมา คุณเริ่มโทรหาตัวเองก่อนถามว่า วันนี้ฉันเป็นอย่างไรบ้าง แทนที่จะหวังว่าลูกจะมานั่งอยู่ข้างๆ คุณเลือกที่จะดื่มชาอุ่นๆ นัดเพื่อนรุ่นเดียวกันไปเดินเล่น หรือแค่นั่งมองฝนตกจากหน้าต่าง อะไรที่เคยเป็นธรรมดา กลับกลายเป็นความสุขเล็กๆ ที่มีคุณค่า เมื่อคุณเริ่มให้ความสำคัญกับตัวเอง โลกก็เริ่มเปิดให้คุณเห็นว่า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณเพียงแค่เลือกที่จะไม่รออีก ในช่วงเวลาที่คุณหยุดรอ และเริ่มใช้ชีวิตตามจังหวะของหัวใจ คุณจะพบว่าการได้อยู่ในช่วงที่คุณยังหายใจได้ด้วยความสงบ นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กว่าใครเข้าใจ การดูแลสุขภาพให้เหมาะสม การกินข้าวอย่างเพียงพอ การเดินออกไปสัมผัสสมเย็น หรือแค่หลับตาสักพักและคิดถึงเรื่องดี ทั้งหมดนี้คือการบอกรักตัวเองอย่างเงียบๆ คุณอาจจะไม่ได้เป็นเสาหลักอีกต่อไป แต่คุณคือดวงดาวดวงหนึ่งที่ส่องแสงด้วยตัวเองได้ในคืนที่เงียบสงบ เมื่อคุณยืนอยู่นนจุดนี้แล้ว ลองยอมรับว่าคุณไม่จำเป็นต้องแข็งแรงเหมือนเดิม คุณไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ให้ทุกสิ่งอีกต่อไป สิ่งที่คุณต้องมีคือความสงบ ความเข้าใจ และการอยู่กับตัวเองในแบบที่คุณต้องการ ไม่ใช่ในแบบที่โลกคาดหวัง นั่นคือ ความเก่า ที่แท้จริงของวัยแก่ เมื่อคุณเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง คุณจะไม่รู้สึกว่าอยู่คนเดียว เพราะคุณเลือกที่จะอยู่กับความสงบของหัวใจ และนั่นคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดของชีวิต เมื่อคุณยังแข็งแรง เป็นผู้ให้ เป็นเสาหลักของครอบครัว ทุกคนหันมาหาคุณเมื่อพวกเขาเจอเรื่องราวลำบาก ลูกขอยืมเงิน ให้ดูแลหลาน หรือขอให้คุณช่วยเลี้ยงตอนที่พวกเขาติดงาน คุณคิดว่าสิ่งนี้คือบทบาทและความหมายของชีวิต จนวันหนึ่ง คุณนอนอยู่บนเตียง ไม่อาจลุกเองได้แบบเดิม และกระจกของชีวิตก็สะท้อนภาพที่คุณไม่เคยคาดคิด ในเวลานั้นคุณเริ่มรู้ว่า เมื่อคุณไม่เป็นประโยชน์อีกต่อไป เมื่อคุณไม่สามารถให้ เหมือนที่เคย ใครจะยังอยู่ข้างคุณจริง ๆ หรือไม่ คุณโทรไปหาใครไหมในวันว่าง ใครเข้ามาเยี่ยมคุณโดยไม่ต้องถูกเตือน ลองจินตนาการดูว่า สายเรียกเข้าที่เคยดังทุกครั้งเริ่มเงียบลงเรื่อย ข้อความ สบายดีไหมพ่อแม่ กลายเป็นกินยาแล้วใช่ไหม แล้วก็ไม่มีอะไรอีก คุณอาจยังมีลูกหลายคน หลานน้อยคนไว้คอยรออยู่ในบ้าน แต่เมื่อความสามารถของคุณลดลง บทบาทของคุณกลับหายไป คุณไม่ใช่คนช่วยแก้ไขปัญหาอีกต่อไป แต่กลายเป็นคนที่ต้องการการแก้ไข คุณสังเกตเห็นว่า บทสนทนาไม่ได้เริ่มจากหัวใจอีกแล้ว เหมือนที่เคย ออกมาเป็นหน้าที่ไม่ใช่จากความรู้สึกจริง และคุณก็รู้ว่า วันหนึ่งคุณอาจต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่ทรงพลัง คือคุณต้องรับบทบาทใหม่ จากผู้ให้กลายเป็นผู้รับ จากคนที่ยืนแข็งแรง กลายเป็นคนที่ต้องพิง จากคนที่รู้คำตอบ กลับกลายเป็นคนที่สงสัยว่า ใครจะช่วยฉัน ในเวลานั้น คุณได้รับการเยี่ยมเยือน แต่คำว่า เยี่ยมมาแล้วค่ะครับ ดูเหมือนถูกเช็คไว้แล้วคุณได้รับเงิน แต่กลับไม่ใช่การประทับใจ คุณถูกถามแบบผ่านๆแล้วก็วางสาย และคุณนั่งอยู่คนเดียวในความเงียบ แต่นี่ไม่ใช่เรื่องของความผิดของใคร มันคือการสะท้อนว่า เมื่อเราหายไปจากบทบาทสำคัญ ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม คนที่เคยเข้าหาเรา เพราะพวกเขาต้องการความช่วยเหลือ อาจเลือกหายตัวไป เมื่อเราไม่ใช่คำตอบอีกต่อไป คุณเริ่มเข้าใจว่ารหัสความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่คุณเคยทำ แต่อยู่ที่สิ่งที่คุณยังมีอยู่ วันนี้คุณยังหายใจอยู่ ยังรอคอยการสนทนา การจ้องตา การถือมือ แค่การอยู่ใกล้ แต่เสียง ฉันอยู่ตรงนี้นะ พ่อ แม่ กลับไม่ออกมา เมื่อคุณยืนอยู่ตรงนี้แล้ว คุณจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าชีวิตไม่ได้สอนให้เราแข็งแรงอยู่คนเดียว แต่สอนให้เราเห็นคุณค่าในวันที่เราไม่สามารถให้เหมือนเดิม คุณอาจเริ่มปล่อยให้คนอื่นดูแลคุณ เลือกการไปพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอ เลือกคนดูแลที่ใส่ใจ เลือกที่จะใช้เวลาอย่างสงบ ไม่ใช่เพียงดูลูกทำงาน แต่ดูลมหายใจของตัวเอง และเมื่อคุณเลือกที่จะยืนจากที่นอนนั้นสักนิด คุณเลือกที่จะถามตัวเองว่า วันนี้ฉันรู้สึกอย่างไร และมีใครที่อยู่จริง หรือแค่แสดงตัว คุณอาจเริ่มให้ความสำคัญกับช่วงเวลาเล็กๆ กาแฟยามบ่าย เสียงนกร้อง รอยยิ้มของคนเดินสวนหน้า ข้างๆไม่มีผู้ช่วยเหลือ แต่มีเพื่อนสนทนา และหัวใจที่รู้สึก การปล่อยวางบทบาทเดิมไม่ได้หมายความว่า คุณแพ้ หรือถูกทอดทิ้ง แต่คือคุณกำลังเดินเข้าสู่บทต่อไปของชีวิต ที่บทนั้นเรียนรู้ว่า คุณค่าของคนไม่ได้ถูกนับเพราะสิ่งที่เขาทำ แต่เพราะการที่เขายังอยู่ และยังมีค่าในความรู้สึกของใครบางคน แล้วคุณจะพบว่า เมื่อคุณไม่สามารถทำอะไร เมื่อคุณไม่ใช่คนที่ใครโทรหาเพราะต้องการ แต่ยังมีคนที่โทรมาหาคุณ โดยไม่ต้องมีเหตุผล แค่อยากฟังเสียง มันคือความจริงที่ลึกซึ้งที่สุด ในที่สุดคุณจะรู้ว่าการอยู่กับตัวเอง ในวันที่ใครให้หลายคนอาจเดินออกไป ไม่ใช่โทษ ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นการค้นพบว่า ฉันยังอยู่ และฉันเลือกไปต่อด้วยความสงบ เพราะความรักไม่ได้อยู่ที่ว่า คุณยังทำอะไรได้ แต่ว่าใครจะอยู่กับคุณเมื่อคุณทำอะไรไม่ได้ และคุณจะยังโอบกอดชีวิตนี้ได้ใหญ่ อ้างสง่าผ่าเผย แม้ในวันที่คุณไม่สามารถลุกขึ้นได้เองอีกต่อไป เมื่อคุณนั่งอยู่กับความสงบในบ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของลูก ตอนนี้กลับเงียบลง คุณเริ่มมองย้อนกลับไปถึงช่วงเวลาที่คุณเคยเชื่อว่าลูกจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอ แต่ความจริงคือ ลูกอาจรักแต่รักในแบบของเขา ไม่ใช่ในแบบที่คุณต้องการ คุณเห็นภาพ ลูกวัยรุ่นที่เคยเรียกคุณตอนกลางคืนว่า แม่ครับ พ่อครับ ตอนนี้กลายเป็นเสียงในสายโทรศัพท์สั้นๆ เป็นไงบ้างครับพ่อ และก็จบเพียงเท่านั้น ท่ามกลางภาพถ่ายครอบครัวที่ลูกโพสต์บนโซเชียล คุณรู้สึกว่าเหมือนมีชีวิตอยู่ในกรอบ แต่ไม่ได้อยู่ในใจ คุณเคยสนุกกับการเตรียมอาหารเย็นสำหรับลูกจัดโต๊ะอาหารให้สวย คิดถึงเมนูที่ลูกชอบ แต่ตอนนี้ลูกอยู่ห่าง และคุณก็กลับมาหยิบมือถือของลูกไว้ในมือแล้วถามตัวเองว่า ลูกจะได้กินไหมนะ แต่ไม่มีใครคอยถามคุณว่า แม่ครับ พ่อครับ กินข้าวยัง คุณเคยอยากได้อะไรให้น้อย แค่อยากให้ลูกมานั่งกินด้วยกัน โดยไม่รีบ โดยไม่มีสายโทรศัพท์กวนใจ แต่คุณได้เพียงเสียงเครื่องยนต์ ประตูปิด และความเงียบตามมา คุณเริ่มเข้าใจว่า คุณไม่ไอ้ได้ต้องการสิ่งใหญ่โต คุณเพียงแค่อยากได้ความรู้สึกว่า ฉันยังอยู่ในชีวิตของลูก พอคุณแยงยิ่ง สะท้อนกลับมาคือภาพของลูกที่เติบโตในโลกของเขา จดจำคุณด้วยการโอนเงิน ด้วยการส่งข้อความ หรือด้วยการกดไลค์โพสต์รูปอาหารที่คุณทำ สิ่งเหล่านั้นอาจแสดงความรัก แต่ก็ไม่ใช่แบบที่คุณเคยให้ แบบที่คุณเคยตั้งใจ แบบที่คุณต้องการ คุณเริ่มถามตัวเองว่า รักคือหน้าที่ หรือคือหัวใจ เมื่อใดที่การกลับมาหา กลายเป็นการเช็คอิน เมื่อใดที่การโอนเงิน คือการแทนคำพูด คุณดูแลลูกมาตลอดชีวิต ตอนนี้คุณหยุด แต่คุณยังอยู่ และคุณหวังว่าใครสักคนจะเดินเข้ามาหา ไม่ใช่เพราะจำเป็น แต่เพราะอยากอยู่ ในวันหนึ่งคุณหันมาพูดกับตัวเอง ว่า ฉันยังอยากได้สัมผัสจริง ๆ ไม่ใช่แค่การมองผ่านหน้าจอ คุณอยากได้สายตาที่มองคุณด้วยความรัก ไม่ใช่สายตาที่มองแค่ประตู คุณอยากได้บทสนทนาที่ไม่ถูกเร่ง ไม่ใช่คำถามถาม แม่กินข้าวหรือยัง แล้วก็ดับไป และในที่สุดคุณก็เข้าใจว่า ความรักไม่ได้ถูกวัดด้วยจำนวนครั้งที่กลับบ้าน หรือจำนวนสตางค์ในบัญชี แต่ถูกวัดด้วยความรู้สึกว่า ฉันยังได้อยู่ในใจใครบางคน คุณอาจไม่พูดออกมาดังว่า ฉันอยากให้ลูกอยู่ข้างๆ แต่หัวใจคุณพูดออกมาทุกวัน สิ่งที่คุณเคยให้คือเวลา คือความเหน็ดเหนื่อย คือความห่วงใยที่ไม่เคยถามกลับ แต่สิ่งที่คุณรอคอยคือความรู้สึกว่า พ่อ แม่ คือบ้านของลูก ไม่ใช่แค่ผู้ให้เงิน หรือผู้ส่งข้อความ คุณเริ่มเข้าใจว่า ถ้าลูก รัก ในแบบของเขา และคุณยังรัก ในแบบของคุณ ก็อาจเดินอยู่ห่างกันได้โดยหัวใจยังใกล้ เมื่อคุณเลือกที่จะไม่โกรธ ไม่ตั้งความคาดหวัง คุณกลับพบว่าการอยู่ในจุดที่คุณยังถูกคิดถึงนั้น คือความสุขที่ไม่ต้องหวือหวา และคุณรู้ว่าหากลูกไม่ได้มาในวันนี้ ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รัก แต่บางทีเขาแสดงออกไม่เป็น หรือเขาไม่เคยถูกสอนให้รู้ว่า อาจจะรักอย่างไร ในค่ำคืนเงียบ คุณหยิบภาพเก่า รอยยิ้มของลูโกเวลายังเด็ก และคุณยิ้มให้กับตัวเอง เพราะคุณรู้ว่าคุณได้ทำดีที่สุดแล้ว และคุณเลือกที่จะเปิดใจให้กับความจริงนี้ รัก คือเงื่อนไข ไม่ใช่ภาระ และคุณไม่จำเป็นต้องอธิบายความรู้สึกให้ใครเข้าใจ คุณยังคงนั่งที่เดิม แต่ไม่ใช่คนที่รออีกแล้ว คุณเป็นคนที่เลือกจะอยู่ เลือกจะอยู่ด้วยความสงบ เลือกจะรักด้วยวิธีของคุณเอง และเมื่อคุณสรุปได้ว่า ลูกรักฉัน ในแบบของเขา คุณก็ปล่อยวางการเรียกร้อง คุณเปิดพื้นที่ให้รักนั้นเบ่งบาน ไม่ใช่ในภาพที่คุณวาดไว้ แต่ในภาพที่เกิดขึ้นจริง คุณอาจยังต้องการให้ลูกพูดคำว่า พ่อครับ แม่ครับ ผมคิดถึงพ่อแม่ แต่คุณก็เข้าใจแล้วว่าคำพูดนั้นอาจไม่มาจากเขาในวันนี้ คุณเลือกที่จะไม่รอ คุณเลือกที่จะอยู่ในวันนี้ กับตัวคุณเอง และเชื่อมั่นว่าแม้ลูกรักตามวิถีของเขา คุณก็ยังมีคุณค่า คุณก็ยังถูกรัก เพียงในแบบที่ต่างออกไป และในยามที่คุณหลับตาลง คุณรู้สึกได้ว่าความรักบางครั้งไม่ใช่เสียง แต่คือการอยู่ การฟัง การไม่รีบจากไป และคุณ คุณก็ยังนั่งอยู่ตรงนั้น พร้อมหัวใจที่เปิดกว้าง พร้อมเวลาที่คุณยังมี พร้อมรักที่คุณยังเลือกจะให้ แม้จะไม่เหมือนเดิม แต่ก็เป็นคุณเอง มีบางสิ่งที่เราหวังไว้ลึกๆ ว่าจะเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติ เราเชื่อว่าเพียงแค่เราทำดี รักลูกอย่างหมดหัวใจ ให้ทุกอย่างโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ลูกจะกลับมาตอบแทนอย่างสวยงาม จะเป็นคนดี มีความกตัญญู และรู้จักดูแลพ่อแม่ในยามแก่เฒ่า แต่สิ่งเหล่านั้นไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกครอบครัว ไม่ใช่เพราะใครผิด หรือเพราะใครไม่ดี แต่อาจเพราะบางคนไม่เคยได้รับการสอนให้รู้จักคำว่าโกตัญญูอย่างแท้จริง ต่อให้คุณรักลูกที่สุด สอนให้เขาเก่ง กล้าคิดกล้าทำ ประสบความสำเร็จในชีวิต แต่หากคุณลืมสอนให้เขามองย้อนกลับมาหาคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จเหล่านั้น ความรู้สึกอบอุ่นของคำว่า ครอบครัว ก็อาจถูกละเลยไปอย่างน่าเสียดาย คนที่อยู่ข้างหลังฉาก ไม่ใช่แค่คนจ่ายค่าเทอม หรือคนที่อยู่บ้านรอ แต่คือคนที่อดหลับอดนอนเพราะลูกป่วย คนที่ยอมสละเสื้อผ้าสวยๆ เพื่อให้ลูกมีชุดใหม่ใส่ไปโรงเรียน คนที่ไม่เคยหยุดรัก แม้จะไม่เคยถูกตอบแทน ไม่มีใครอยากยอมรับว่า ลูกที่เลี้ยงด้วยความรักอาจโตมาโดยไม่เข้าใจ หัวใจพ่อแม่ บางคนลืม ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะโลกใบใหม่ของพวกเขาเต็มไปด้วยภาระหน้าที่ คนรอบข้าง สิ่งล่อตาล่อใจ และความวุ่นวายที่ไม่มีที่สิ้นสุด ความรักที่เคยได้รับอาจถูกวางไว้ชั้นล่างสุดของใจ ถูกกลบด้วยตารางงานแน่นเอียด และคำว่า เดี๋ยวก่อนนะ ความหวังที่ว่า ทุกคนจะมีลูกที่รัก และดูแลพ่อแม่ในบั้นปลาย จึงไม่ควรกลายเป็นเงื่อนไขให้คุณต้องเสียใจ หากมันไม่เป็นจริง หากคุณเป็นหนึ่งในหลายล้านคนที่ไม่ได้รับคำว่า ขอบคุณจากลูก ไม่ได้รับอ้อมกอดในวันที่เหนื่อย หรือแม้แต่เสียงโทรศัพท์ในวันที่คุณล้มป่วย อย่าเพิ่งโทษตัวเอง และอย่ารู้สึกว่าคุณล้มเหลวในบทบาทพ่อแม่ สิ่งที่คุณทำมาตลอดชีวิตยังคงมีความหมาย แม้คนที่คุณทำเพื่อตลอดอาจไม่เข้าใจในตอนนี้ ไม่ใช่ทุกความดีต้องมีรางวัล และไม่ใช่ทุกความรักจะได้รับการตอบสนองในแบบที่เราหวัง สิ่งสำคัญคือคุณได้รักอย่างแท้จริงแล้ว และคุณควรรักตัวเองไม่แพ้กัน จงเลือกใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ด้วยความสงบสุข เลิกคาดหวังในสิ่งที่ควรจะได้ แล้วหันมามองสิ่งที่คุณยังมีอยู่ในมือ เวลาของคุณ สุขภาพของคุณ ความสง่ามจากการใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ในอดีต คุณสามารถเลือกได้ว่าจะจมอยู่กับความรู้สึกขาด หรือจะเติมเต็มใจตัวเองด้วยสิ่งเล็กๆที่มีค่า ไม่จำเป็นต้องรอใคร มาเติมเต็มมื้ออาหาร เพียงคุณปรุงข้าวต้มร้อนๆ แล้วนั่งกินไปพลางคิดถึงเรื่องดีๆ ก็เพียงพอ ไม่จำเป็นต้องมีลูกมานั่งข้างในทุกเย็น เพียงคุณมองกระจกแล้วยิ้มให้ตัวเอง ก็เหมือนได้รับกำลังใจที่ดีที่สุดแล้ว และไม่จำเป็นต้องมีเสียงบอกรักทุกวัน เพราะการที่คุณยังหายใจด้วยหัวใจที่สงบ ก็เท่ากับว่าคุณกำลังรักตัวเองในแบบที่ถูกต้อง ถึงจะอยู่คนเดียว ก็ไม่ได้หมายความว่าต้องโดดเดี่ยว ถึงจะไม่มีลูกมาจับมือ ก็ยังจับมือตัวเองได้อย่างมั่นคง ถึงแม้คำว่า กตัญญู จะไม่ถูกแสดงออกจากลูกหลาน ก็ไม่ได้แปลว่าชีวิตนี้ไร้ค่า ชีวิตยังคงมีความหมาย ตราบใดที่คุณยังเลือกให้มันมี และหากวันหนึ่งลูกคุณหันกลับมา พร้อมหัวใจที่สำนึกและเข้าใจ อย่าปิดประตูรับความรู้สึกนั้น เพราะการให้อภัย และการเปิดใจ ก็เป็นรูปแบบหนึ่งของความรักที่ลึกซึ้งที่สุด ท้ายที่สุดนี้ จงใช้ชีวิตวัยชราด้วยศักดิ์ศรี ความสง่าม และความเข้าใจในความไม่แน่นอนของมนุษย์ ไม่มีใครสมบูรณ์แบบ และไม่มีความสัมพันธ์ใดไม่เปลี่ยนแปลง แต่คุณสามารถเป็นคนแก่ที่มีหัวใจแข็งแรงที่สุดในโลกได้ หากคุณเลือกจะไม่เจ็บเพราะการคาดหวังอีกต่อไป